นอกจากที่เราได้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็คือทนายที่ปรึกษาทนายไพศาลเรืองฤทธิ์แล้วเนี่ยแล้วก็น้องหญิงทิติการแล้วเนี่ยค่ะ brand ambassador ของเรา เราก็ยังมีการต้อนรับด้วยนะ เราต้อนรับผู้นำของเราด้วยค่ะ ที่เพิ่งก้าวเข้ามาสู่ครอบครัว WCI หรือครอบครัว World Class ของเรานะคะ แล้วก็ท่านผู้นี้ก็จะมีชื่อเสียงมายาวนานหลายปีอยู่ในคร่ำหวอดอยู่ในธุรกิจขายตรงนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องแบบต้องบอกว่ามีความยินดีอย่างมากเลยนะคะ ที่ผู้นำเริ่มตบเท้าเข้ามาในนี้ แน่นอนค่ะ ระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ ต้องบอกว่าอดทนนะคะ ยืนหยัดแล้วก็รอคอย เพราะเราเชื่อค่ะ เราเชื่อเหลือเกินว่า มนุษย์เครือข่ายหรือมนุษย์ขายตรงเนี่ยค่ะ ที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะผ่านการเหนื่อยเหน็ดทั้งเหนื่อยหน่ายนะคะ มากแล้ว แล้วก็วันนี้อาจจะใครหลาย ๆ คนที่กำลังหาที่พักพิงกำลังหาที่ที่เขาจะฝากชีวิตไว้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ World Class เราเตรียมพร้อมแล้วรองรับตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็การที่เราจะก้าวไปสู่พันล้านนั้นนะคะเราจะต้องเพิ่มกำลังคน แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆ นานา แล้วก็รวมทั้งสินค้าด้วยค่ะ ที่เราจะต้อง อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเลย หรือต้องมีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะคะ รวมทั้งการเกษตรของเราแน่นอน เราก็ยังมีสารชีวพันธุ์ที่เข้ามาจับมือกับเราอีกค่ะ เป็นลมใต้ปีกให้เรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข่าวดีที่สุดเลยก็คือทะเบียนปุ๋ยค่ะ เราได้ทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะเอาตัวเลขนั้นไปติดข้างกระสอบ แล้วก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ World Class ตราหญิงเกษตรค่ะนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีสี่เรื่องเลยนะคะ วันนี้ตั้งสี่เรื่องเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเป็นวันที่เรากำลังจะก้าวนะคะ นี่คือก้าวแรกนะคะ ในการเปิดตัวนะไม่ว่าจะเป็น brand ambassador หรือแม้กระทั่งทนายไพศาลถามว่ามีส่วนสำคัญอย่างไร เพราะว่าเราจะต้องเติบโตต่อไปนะคะ ในสากลก็แล้วกันค่ะ ดังนั้นเราก็จะมีอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่า สินค้าด้านเกษตรของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีธุรกิจอะไรบ้างที่จะเข้ามาต่อยอด แล้วก็สนับสนุนให้ยอดขายหรือของนักธุรกิจของเราปังๆค่ะ